สวัสดีครับวันนี้มาพบเจอกันใน EP ที่ 149 นะครับกับบ้านวังทองพระเครื่องนะครับอีกเช่นเคยนะครับวันนี้นะครับมีพระสวยๆนะครับมานำเสนอพี่ๆนะครับทั้งหมด 25 รายการนะครับรายการละ200 บาทนะครับส่งฟรีมีบริการเก็บเงินปลายทางนะครับถ้าพี่ท่านใดนะครับสนใจวัตถุมงคลจากผมนะครับสามารถติดต่อมาช่องทางกลางหน้าจอได้เลยนะครับเบอร์โทรศัพท์ส่วนตัว 0959588513 นะครับ ID Line KEN 242535นะครับหรือสแกน QR Code ได้เลยนะครับไลน์ผมชื่อเคนนะครับ เดี๋ยวมารับชมมาได้เลยนะก่อนจะรับชมคลิปนะครับฝากกดไลค์กดแชร์นะครับกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อเป็นกำลังใจให้กับบ้านวังทองพระเครื่องด้วยนะครับ มาเริ่มกันเลยรายการที่1ของวันนี้นะครับ เดี๋ยวสักครู่นะพี่นะ รายการที่1นะครับของวันนี้นะครับจะเป็นเหรียญนะพี่นะ เหรียญพระไพรีพินาศนะครับนี่นะครับเหรียญไพรีพินาศนะครับ เป็นเนื้อออกกระไหลทองนะครับ ดูครับใช้ห่วงกิ่วเลยข้างบน นะครับ มาดูปีกันนะครับ ปี2495นะพี่นะ2495นะครับ ไพรีพินาศนะครับ2495นะครับ เป็นเหรียญไพรีพินาศนะครับ กระไหลทองสวยๆนะครับ ยังพอให้เห็นนะครับ สภาพน่ารักนะครับรายการที่1นะครับ200 บาทรวมส่งนะครับ มาต่อไปครับรายการที่2นะครับ รายการที่2จะเป็นพระสมเด็จนะครับนี่ บ่าตรงนะครับ ไม่ทราบที่นะครับ น่าจะเป็นเกจิสร้างนะครับแต่ก็มีอายุนะครับ นี่นะครับเนื้อหาก็ จัดนะครับ นี่นะครับรายการที่2นะครับพระสมเด็จนะครับ มาต่อไปครับรายการที่3นะครับไม่ค่อยชัดเลยพี่ แป๊บนึงผมปรับไฟกัน รายการที่3นะครับจะเป็นแหนบนะพี่นะแหนบเหมือนจะเป็นหลวงพ่อโสธรนะพี่นะ ครับน่าจะเป็นเนื้อกระไหลนะครับ นี่นะครับวัดอะไรเนี่ย วัดซับ อะไรอะโส โมสรอะไรสักอย่างนะพี่นะ นิกรเกษม นะครับ เป็นแหนบเก่านะพี่นะ ครับเป็นแหนบเก่านะครับนี่นะครับ นี่ เป็นแหนบเก่าๆเลยนะครับ นี่นะครับ200 บาทรวมส่งนะพี่นะ มาต่อไปครับรายการที่4ครับ รายการที่4นะครับเป็นเหรียญนะครับนี่เหรียญนี่สวยเหรียญสวยนะพี่นะ เป็นเหรียญกระไหลทองลงยาสวยๆเลยนะครับเป็นเข็มกัดนะพี่นะ เป็นเหรียญเข็มกัดนะครับ เป็นเหรียญอะไรนะพระนางเจ้าจำไพรอะไรสักอย่างนะครับผมลืมไปละ พี่นะ แต่เป็นเหรียญที่สวยนะครับ นี่นะครับ เทิดพระเกียรตินะครับ ภาพไม่ชัดขออภัยนะครับ เพราะมือผมสั่นพี่นะ ครับเพิ่งเลิกงานมาด้วยนะพี่นะ ด้านหลังเป็นพญาครุฑนะครับ นี่นะครับก็ไหลทองนะครับเป็นเข็มกลัดนะครับสวยๆเลยนะครับ นี่นะครับเหรียญสวยนะครับ รายการที่4นะครับสวยดีนะพี่นะ มาต่อไปครับรายการที่5นะครับ รายการที่5นะครับจะเป็นเหรียญนะที่อะไรนะ หลวงพ่อ อะไรนะศรีมหาวิโรจน์นะครับ หลังเป็นดาวนะพี่นะนี่นะหลวงพ่อศรีมหาวิโรจน์นะครับวิโรจน์นะครับ นี่นะครับเป็นดาวนะครับ รายการที่5นะครับ มาต่อไปครับอันนี้เขาว่าเขาเล่นกันแพงนะพี่นะพี่ลองไปหาข้อมูลดูนะ ผมว่าเขาเล่นกันแพงนะ แต่ผมเอาแค่200 บาทนะพี่นะรวมส่งนะพี่ลองไปหาข้อมูลดูนะครับ มาต่อไปครับรายการที่6นะครับ รายการที่6จะเป็นพระเนื้อดินนะพี่นะเป็นหลวงปู่มั่นนะครับ นี่นะครับเป็นหลวงปู่มั่นนะครับนี่สายกรรมฐานนะครับ พร้อมเลี่ยมนะครับนะรายการที่6นะครับ มาต่อไปครับพี่รายการที่7นะครับ รายการที่7นะครับเป็นพระยอดธงนะครับหลวงพ่อน้อยนะพี่นะ ครับหลวงพ่อน้อยนะครับปี12นะพี่นะรุ่นสร้างโรงเรียนนะพี่ นะครับเป็นรุ่นสร้างโรงเรียนนะ หลวงพ่อน้อยนะครับ นี่หน้าตานี่แบบ ดูง่ายมากเลยนะพี่นะ ครับ เนี่ยหลวงพ่อน้อยวัดอะไรนะวัดธรรมศาลาเหรอ เขาเรียกว่ารุ่นสร้างโรงเรียนอะไรสักอย่างนะ แต่ออกปี12นะพี่นะรายการที่7นะครับ200 บาทรวมส่งนะครับ มาต่อไปครับรายการที่8นะครับ รายการที่8จะเป็นสมเด็จปกโพนะครับ พระโอ้โหด้านหลังมีจานพี่นะ มีจานมือด้วยนะครับจานเหมือนหลวงปู่โต๊ะเลยพี่ นะครับ แต่ไม่รู้เขามีพิมพ์นี้หรือเปล่า นะ เก่าๆเลยนะครับพี่ เนื้อหาดีนะพี่นะรายการที่8นะครับ ต่อไปครับรายการที่9ครับ รายการที่9เป็นพระสมเด็จเหมือนกันนะครับสมเด็จนะครับ จะเป็นเกจินะพี่นะหลังมียันนะครับยันแบบนี้นะครับ มียันผมก็ไม่รู้ที่นะพี่นะ ครับ ผมพยายามหาข้อมูลให้พี่ๆแล้วแต่มันไม่มีอ่ะ ผมไม่รู้จะหาข้อมูลยังไงเลยอ่ะ นะครับผมก็อ่านอักขระข้างหลังก็ไม่ออก เขียนว่าไงไม่รู้ นะครับเนื้อดีนะพี่นะรายการที่9นะครับ องค์ค่อนข้างใหญ่อยู่นะ นี่นะครับ มาต่อไปครับรายการที่10นะครับ รายการที่10นะครับจะเป็นเหรียญนะพี่นะเนื้ออัปปาก้านะน่าจะเป็นอัปปาก้านะ เป็นหลวงปู่แหวนนะครับนี่นะครับ เป็นหลวงปู่แหวนนะครับนี่นะครับ นะครับ รายการที่10นะครับเป็นหลวงปู่แหวน เป็นเนื้ออัปปาก้าหรือกระไหลเงินไม่รู้พี่ นะครับ นะครับ เป็นหลวงปู่แหวนนะครับ ภาพไม่ชัดขอภาพเพิ่มเติมได้นะครับ มาต่อไปครับรายการที่11นะครับ11จะเป็นพระเนื้อชินนะครับ เป็นนาคปกเนื้อชินนะครับด้านหลังมีเขียนนะครับ เขียนอะไรพุทธสิห นาคเหรอพุทธสิงหนาถเหรอพุทธสิงหนาถ นะครับ นะครับเนื้อหาเก่าดีนะครับรายการที่11นะครับ นี่นะครับ เนื้อหาเก่าดีนะครับ วันนี้มีกล้องให้ซูมนะพี่นะ นะครับกล้องเพิ่งหาเจอนะพี่นะ นะครับ นี่เนื้อเก่าๆนะครับ นะครับ มาต่อไปครับรายการที่12นะครับ12นะครับจะเป็นแหวนนะครับแหวนนางกวักนะครับเป็นหัวเป็นนิลนะครับ เป็นนิลนะครับนี่นะครับจะเป็นอะไรนะวัดอะไร วัดอะไรวัดเขาตะเขาอะไรสักอย่างนะครับ นี่นะครับเป็นแหวนนะครับแหวนนิลนะครับ นะครับรายการที่12นะครับ ต่อไปครับรายการที่13นะครับ13นะครับจะเป็นรูปถ่ายอัดกระจกนะครับสมเด็จโตนะครับ รูปถ่ายอัดกระจกนะครับสมเด็จโตนะครับนี่ด้านหลังมีปั๊มตายางนะครับเป็นยันนะครับพี่ นะครับ รูปถ่ายอัดกระจกสมเด็จโตนะครับ ค่อนข้างเก่านะครับ นี่นะครับ ด้านหลังมีปั๊มตายางนะครับ นี่นะครับ นะครับรายการที่13นะครับ มาต่อไปครับรายการที่14ครับ รายการที่14นะครับเป็นพระสมเด็จนะครับมีตัดขอบกระจกด้วยนะ นี่นะครับไม่รู้ว่าที่ไหนสร้างนะครับโอ้แต่เนื้อดีมากพี่ นะ ดูเนื้อดิ นะครับเก่าๆเลยนะพี่ นะครับ อันนี้ด้านข้างนะครับ อันนี้เป็นด้านหน้านะครับ นี่นะครับเนื้อเก่าๆนะครับ นุ่มนุบหนับนุบหนับนะครับเนื้อ นี่นะครับ นี่นะอ่ะ รายการที่14นะครับมาต่อไปครับรายการที่15นะครับ15ก็เป็นพระสมเด็จนะครับ จะดูเนื้อกันนะครับ นี่นะครับ ออกขาวเหลืองแดงนะพี่นะ มีฐานแซมด้วย นะครับ นี่นะครับ นี่ มีเม็ดแดงนะครับ เม็ดดำเม็ดแดงเม็ดดำไหมมีครบเลยว่ะพี่องค์นี้ นะครับ เนี่ยเหลืองอมขาวนะครับ นี่นะครับมารายการที่15นะครับ โอ้ยเบอร์เกี่ยว รายการที่15นะครับมาต่อไปครับรายการที่16นะครับ16เป็นพระปิดตานะพี่นะปิดตา เป็นเนื้อผงนะครับพุทธคุณ นะครับ หลังแบบจะเป็นทางเมืองชนแน่นอนนะครับ เป็นภาคตะวันออกแน่นอนนะครับพระ ปิดตาองค์นี้นะครับ เป็นเนื้อผงพุทธคุณนะครับ ส่วนใหญ่พระปิดตาภาคตะวันออกเนี่ยจะเป็นพวก ผสมมวลสารหลวงพ่อแก้วทั้งหมดเลยนะเพราะว่าหลวงพ่อแก้วท่านเก็บมวลสารไว้เยอะมากนะครับ นี่นะครับก็จะแบ่งไปแต่ละวัดนะพี่นะจะมี มวลสารแทบทุกวัดเลยนะครับ หลวงพ่อปานวัดเครือวันก็จะมีมวลสารเยอะที่สุดเลยนะครับที่ผมอ่านประวัติมานะครับ นี่นะรายการที่16นะครับ มาต่อไปครับรายการที่17ครับ17อันนี้เป็นพระรอดพิมพ์ใหญ่นะพี่นะ ข้างหูมีเส้นน้ำตกนะครับ เนื้อหาเก่านะครับ นี่นะครับ เป็นพระรอดนะครับ พิมพ์ใหญ่ นะครับ นี่ หน้าตาพอเห็นลางๆนะพี่นะ ครับ นี่นะอ่ะ รายการที่17นะครับพระรอดพิมพ์ใหญ่นะครับ นี่นะครับ ต่อไปครับรายการที่18ครับ18จะเป็นพระสมเด็จนะครับ แต่ละองค์พี่ เนื้อจัดมากอ่ะ นี่นะองค์นี้ก็เนื้อดีนะพี่นะ ดูดิมีเม็ดมวลสารลอยเต็มเลยนะครับ นี่นะครับ เนี่ยเนื้อดีมากนะดูแบบสบายตานะครับ เนี่ย นะครับ นี่นะรายการที่18นะครับ มาต่อไปครับรายการที่19นะครับอันนี้น่าจะเป็นสมเด็จบางขุนพรหมนะพี่ผมว่านะ เพราะว่ามันมีคราบกุไง นะครับมีคราบกุนะครับเนี่ย ผมว่าน่าจะเป็นบางขุนพรหม นะครับแต่คนอื่นดูยังไงผมไม่รู้นะแต่ผมว่าเป็นบางขุนพรหม นะครับ ผมก็ว่าผมก็ไม่เก่งนะพี่นะผมเพิ่งจะหัดเองนะพี่นะ ครับแต่ผมเห็นว่าบางขุนพรหมจะมีคราบแบบนี้นะครับ นะครับ ครับเต็มองค์เลยนะครับอ่ะ รายการที่19นะครับวันนี้นะครับ 19อ่ะต่อไปครับ รายการที่20นะครับอันนี้จะเป็นเหรียญนะครับ นี่ อะไรนะ หลวงพ่อเหี่ยง วัดสารคืนนะครับรุ่น1นะครับ หลวงปู่โตปลุกเสกนะครับปี20นะครับนี่นะครับลาภผลพูนทวีนะครับ ออกวัดสารคืนนะพี่นะครับ นี่นะครับ รายการที่20นะครับ มาต่อไปครับรายการที่21นะครับ21นะครับเป็นอะไรนะเข็มกัดนะพี่นะเข็มกัดลงยานะครับ ลงยาน้ำเงินแดงนะครับกระไหลทองนะครับ นี่นะครับ เนี่ยวัดป่าหลักร้อยนะครับ จังหวัดนครราชสีมานะครับ เป็นเข็มกัดนะครับสวยๆนะครับเก่าๆนะครับ มาต่อไปครับรายการที่22นะครับ นี่อันนี้เป็นเหรียญโบนะครับเหรียญโบ สมเด็จพระสังฆราชนะครับนี่นะครับ เนื้อกระไหลทองนะครับมีโบนะครับสมเด็จพระสังฆราชนะครับ นี่ด้านหลังจะเป็นแบบนี้นะครับจัดสร้าง สมเด็จพระสังฆราชองค์ที่18นะครับ น่าจะออกปี18นะองค์นี้นะครับ วัดลาดบพิตรนะครับนี่นะครับ แท้เลยนะครับสวยด้วยนะครับปีลึกด้วยนะครับ ต่อไปครับรายการที่23นะครับ23จะเป็นพระสมเด็จนะครับนี่น่าจะเป็นเกจิสร้างนะพี่ นะครับแต่เนื้อจัดมากเลยนะครับ นี่นะครับมีแบบว่าฝนแบบฝนกระดาษทรายด้วยนะด้านหลังนะครับมีรอยกระดาษทรายนะครับ เป็นเส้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 นเลยนะเดี๋ยวผมจะแข้งให้ดูนะครับ เห็นไหมพี่ เป็นรอยกระดาษทรายเต็มเลยนะ ด้านหลังเก็บนะครับ นี่เป็นเนื้อด้านหน้านะครับ ซุ้มลึกมากนะครับ ว่าน่าจะเป็นเกจินะครับ นี่นะครับ รายการที่23นะครับ มาต่อไปครับรายการที่24นะครับ เป็นพระหล่อนะพี่นะ หล่อเนื้อตะกั่วพี่ผมไม่รู้ที่เลยนะพี่ แต่เก่านะ แต่ผมชอบความเก่านะ ดูพระที่ว่าความที่ปนกันมาดิพี่ นะครับพี่ต้องไปหาที่เอา นะครับแต่เก่านะครับ ผมไม่รู้หลวงพ่ออะไรอ่ะ เนี่ยใต้ฐานนะครับเหมือนเขาจะเคยอุดผงมานะครับแล้วผงหลุดออกไปนะครับ นะครับรายการที่24นะครับ มาต่อไปครับรายการสุดท้ายนะครับรายการที่25นะครับ เป็น พระลีลานะพี่นะเนื้อชินนะครับดูดิความเก่า นี่นะครับทะลุเลยนะครับ ดูเนื้อเก่าๆนะครับ เนื้อเป็นทรายๆเลยนะครับความเก่านะครับ เนี่ยอันนี้ด้านหลังนะครับ นี่ด้านหลัง นะครับ นี่นะครับ เนื้อชินนะครับ นะครับรายการที่25นะครับอันนี้นะครับ มาก็หมดไปแล้วนะครับทั้งหมด25รายการนะครับรายการละ200บาทนะครับส่งฟรีมีบริการเก็บเงินปลายทางนะครับถ้าพี่ท่านใดนะครับสนใจวัตถุมงคลนะครับสามารถติดต่อมาช่องทางกลางหน้าจอได้เลยนะครับเบอร์โทร 0959588513 นะครับ ID LINE KN242535 นะครับหรือสแกน QR Code ได้เลยครับติดต่อผมได้ตลอด24ชั่วโมงนะครับวันนี้นะครับ EP ที่149นะครับขออนุญาตไปก่อนนะครับสวัสดีครับ